ลองกินอาหารไทยในลอนดอน นี่คือข้าวผัดกะเพราไก่ อยู่ไทยกินดีๆก็ดีแล้ว รู้สึกเสียดาย จะไปลองกินร้านอาหารไทยในลอนดอนของโปรดผมเลยนะอาหารไทย สาธุนะว่าขอให้ร้านนี้แบบ authentic Thai food ผัดกะเพราจงเป็นผัดกะเพราสาธุถึงร้านอาหารไทยแล้วนะ จริงวะเนี่ย ดูไม่เป็นร้านอาหารไทยเลย หน้าร้านมีเขียนไว้ว่า authentic Thai food inside ชื่อร้านกาญจนา Kitchen ชักไม่แน่ใจว่าความ authentic ที่ลอนดอนกับความ authentic ที่ไทยมันอาจจะคนละไม้บรรทัดกันให้ทุกคนดูหน้าร้านหน่อย เมนูนะครับ กาญจนาคิทเช่น เริ่มต้นที่ starter อันแรกข้าวเกรียบ 3 ปอนด์120 กว่าบาท อันที่ 2 คืออะไรพอระพะพะพะเพียกอันที่ 3 common มากไก่สเต๊ะ7 พาวด์300 กว่าบาท ขนมแพงนะกุ้งคืออะไร
ไม่ใช่ขนมปังหน้ากุ้งอ่ะ
ผัดกะเพราที่นี่ผัดกะเพราในขายดีอะ chicken ผัดกะเพราไก่สเต๊ะเอาผัดกระเทียมพริกไทยกันที่นี่มันไม่มีต้มยำเว้ยต้มข่าก็ไม่มีเอาแกงเขียวหวานไหมทุกคนเดี๋ยวสั่งแกงเขียวหวานให้ดูว่าแกงเขียวหวานหน้าตาที่ลอนดอนเนี่ยเป็นไงเราต้องบอกทุกคนนะว่าเจ้าของร้านร้านนี้เป็นคนไทยนะเราไม่ได้โปรโมทร้านนะเราแค่มาลองร้านอาหารของคุณกาญจนาที่ลอนดอนเห็นคลิปนี้แล้วอย่าว่าผมนะครับผม review ตามจริงมาแล้วครับจานแรกไก่สเต๊ะ อันนี้เป็นซอสสเต๊ะที่ฝรั่งชอบมากเลยนะ เขาเรียก peanut sauce ซอสถั่ว ชัดไหม ถ้าหลับตาก็ไม่รู้ว่ามันคือสเต๊ะอะคือมันอร่อยแต่ว่ามันเนื้อมันเยอะปกติสเต๊ะบ้านเรามันจะเนื้อแบบบางๆเลนๆใช่ไหมอันนี้เนื้อมันแน่นมากมันแบบมีความนุ่มของเนื้อซึ่งดีนะรสชาติซอสสเต๊ะ คล้ายๆบ้านเราอยู่นะอันเนี้ย ลองดิ
มันมี เครื่องแกงที่ไม่ให้ใส่สเต๊ะอ่ะ
มีเครื่องแกงอื่นโผล่มาไม่ใช่เครื่องแกงของสเต๊ะ
ใช่
ไม่ ไวอยู่นะ ผมว่ารสชาติผมให้8เลยนะจริงๆอ่ะน้ำจิ้มเขาก็ไม่ได้ต่างมาใช้ได้เลยอร่อยถือว่าเป็น starter ที่ฝรั่งแบบชอบกินสเต๊ะบ้านเราเนาะควรจะต้องเอาเยี่ยงอย่างสเต๊ะในลอนดอนนะเหมือนเขาให้เนื้อเยอะมากเลยบ้านเราแบบเนื้อแบบเหมือนแบบไม้นึงไม้ละ5 บาทแบบกินทีนึงแบบหมดละจานนี้3 ปอนด์150 กว่าบาทโดยประมาณเผื่อใครไม่เชื่อว่าตอนนี้อยู่ร้านอาหารไทยนะพอดีว่าการแต่งร้านเขามันเป็นแบบฟิวชั่นฝรั่งหน่อยๆอันนี้เมนูที่ผมสั่งคือกุ้งกระเทียมพริกไทยนี่คือสิ่งที่ได้ครับชิมเห็นไหม
มันไม่ใช่หรอ
อันนี้แกงเขียวหวาน
ไม่ต้องยก
ดูน่ากินนะแกงเขียวหวานเฮ้ยไม่บอกนี่ไม่รู้นะว่าแกงเขียวหวานที่ลอนดอนเนี่ยเหมือนไทยอยู่นะแต่ยังไม่ได้ชิมอย่าตัดสินในสิ่งที่เห็น ไม่แย่นะเว้ยเฮ้ยเผ็ดมันไม่หวานมากเผ็ดนำเลย เฮ้ยใช้ได้นะเขารู้ว่าเราเป็นคนไทยว่ะเขาเลยใส่พริกมาให้แกงเขียวหวานนะเดี๋ยวเราจะคนให้ดู เอาคนขึ้นมา ส่วนอันนี้คือแบบกุ้งกระเทียมนะ อันนี้ผัดกะเพรา ควันขึ้นเลย กุ้งกระเทียมหน้าตาไม่เหมือนกุ้งกระเทียมเลยปกติถ้าเป็นบ้านเรากุ้งกระเทียมก็คือจะเป็นกุ้งกับกระเทียมจริงๆมันจะไม่ค่อยมีแบบแตงกวาไม่ค่อยมีผักอันนี้ผักอะไรอ่ะ
ถั่วฝักยาว
แล้วกุ้งกระเทียมมันจะไม่มีนี่บ้านเราพริกหยวกยินดีต้อนรับสู่ลอนดอนนะครับอาหารไทยต่างประเทศคุณอย่าคิดว่ามันจะเหมือน 100% เลยมันไม่มีทางดังนั้นลองกินดู ผัดผักมีน้ำมันหอยแล้วมีข้าวแล้วก็คลุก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  ถามว่านี่คือกุ้งกระเทียมไหมไม่ใช่บ้านเรากุ้งก็คือกุ้งกระเทียมก็คือต้องใส่กระเทียมอันนี้ใส่หอมมีแตงกวามีแครอท นี่คือกุ้งกระเทียมความเหมือนคือให้5เพราะมันไม่เหมือนเลยแต่ความอร่อยมันก็ไม่ได้แย่นะ6 ถึง 7เพราะมันเหมือนผัดผักรวมใส่กุ้งจาน13 ปอนด์เนี่ยกดขึ้นกันเลขของเท่าไหร่วะเนี่ยจ่ายเงินเยอะเลยวันนี้อยู่ไทยกินดีๆก็ดีแล้วมาลอนดอนมากินทำไมเนี่ย572อยากจะกิน อยากจะกินข้าวผัดผักรวมใส่กุ้ง จานละเกือบ600 green curry มันก็อร่อยอะแต่ว่ามันไม่เหมือนบ้านเราอะมันเหมือนเป็นรสชาติที่แบบปรับปรุงให้ฝรั่งชอบประมาณนึงแล้วบ้านเรามันจะน้ำมันจะมีความแบบ คลุกคลิกกว่าปะรสชาติ green curry ที่เนี่ยมันดูแบบโนโนกว่าเหมือนเขาใส่นมอะบ้านเราใส่กะทิอะ โอ้ยแต่ร้านนี้แบบเป็นร้านอาหารไทยที่แบบเราถูกรายล้อมไปด้วยฝรั่งหมดเลยอะเราไม่มีคนไทยมากินเลยอะฝรั่งล้วน และแล้วก็เข้าสู่เมนูสุดท้ายเมนูโปรดของผมผัดกะเพราไก่พอดีว่าที่นี่มันไม่ค่อยมีหมูสับหรอกเมืองนอกเขาไม่ค่อยกินอะไรที่แบบหมูสับไก่สับอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็เลือกหมูเลือกไก่เลือกกุ้งเลือกอะไรเงี้ยไปเป็นชิ้นๆนี่คือข้าวผัดกะเพราไก่ <laughs> ทุกคนบอกช่วยดูหน่อยว่ามันใช่ข้าวผัดกะเพราไก่ในความรู้สึกของทุกคนหรือเปล่านี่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 โอ้โหใบกะเพรา นี่นี่นี่ใบกะเพรา
เป็นของหายากนะเว้ยแถวนี้ไป้
โอ มีบรอกโคลีด้วยผัดกะเพรามีบรอกโคลีแถมแถมเห็ดให้ด้วย แถมแครอทด้วยนะครับ แถมนี่ด้วยนะครับแตงกวาผัดกะเพราที่ลอนดอนแถมหน่อไม้ให้ด้วยครับโอ้โห ว่ามันไม่ใช่ผัดกะเพราละ มาว่างที่รสชาติดีกว่า จะว่าไปแล้วเนี่ยตอนที่กินน้ำของผัดกะเพราอ่ะมันมีความผัดกะเพราอยู่นะแต่ว่าไอ้เครื่องที่เขาใส่มามันอาจจะมันไม่ใช่อ่ะแต่ชมเลยนะเขาทอดไข่เหมือนที่ไทยเลยไข่ดาวนี่ ไอ้ทุกคนดูไข่ดาวด้านหลังต้องอย่างนี้เลย ใช่ไหม กินกับข้าวถ้าไม่รู้อ่ะ ว่ามันมีเนื้ออะไรบ้างก็โอเคอ่ะพอรู้ว่ามันมีแบบแครอทมีหน่อไม้อ่ะผัดกะเพรามีหน่อไม้อ่ะเข้าใจปะผมนี่เป็นคนชอบกินผัดกะเพราแบบ มากอ่ะแล้วจริงๆเป็นคนกินกะเพราได้ทุกวันนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมวันนี้มาลอนดอนแล้วแบบจะต้องมาเสียเงินซื้อผัดกะเพราจานละ600 500 บาท600 บาทเดี๋ยวสรุปค่าใช้จ่ายให้ทุกคนรู้นะว่าการกินอาหารไทยในร้านอาหารไทยในลอนดอนในประเทศอังกฤษเนี่ยแม่งไม่ถูกนะเว้ยรสชาติไม่เหมือนบ้านเราเลยความเหมือนเนี่ยให้แบบ 50-60% อะนอกนั้นแม่งเพี้ยนมากผัดกะเพรานะให้คะแนนเลยให้3เต็ม10เพราะมันไม่มี feel แบบความกะเพราอะแล้วเนื้อมันไม่ใช่อะไม่ได้ผมเป็นแฟนผัดกะเพรา แต่ว่าแหละ when in Rome do as the Romans do you know เข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามเราก็ต้องทำอาหารให้รสชาติเข้าปากกับคนชาติอังกฤษฝรั่งยุโรปอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นมันก็อยู่ไม่ได้นะเว้ยฝรั่งมันจะชอบแบบรสหวานๆแบบมันๆหอมๆดังนั้นไม่มีผิดมีถูกครับนี่คือสิ่งที่คนควรรู้ไว้ว่าร้านอาหารไทยต่างประเทศไม่เหมือน เวลาอยู่ต่างประเทศอ่ะอย่าคาดหวังอาหารไทยจะเหมือนที่ไทยแล้วอย่าคาดหวังว่ามันจะถูกเหมือนที่ไทยเพราะมันไม่ถูกทั้งอังกฤษและอเมริกาและออสเตรเลียและหลายๆประเทศไม่มีทางนี่คือข้อดีนะของคนไทยที่อยู่ไทยนะคุณได้ enjoy อาหารไทยทุกวันทุกมื้อกินอย่างเงี้ยได้10 จานอ่ะ เจ็บปวดใจสุดคืออะไรรู้ป่ะมึงจะใส่เห็ดใส่ตะแครอทใส่แตงกวาอะไรมาก็ได้นะในผัดกะเพราอ่ะมันใส่หน่อไม้อ่ะดูดิจริงๆไม่เคยเจอนะผัดกะเพราใส่หน่อไม้เนี่ยอยู่อเมริกามาก็ไม่เคยเจอนะอังกฤษ beyond ครับ beyond imagination ใส่อย่างดีก็ดีนะมันยังมีใบกะเพราให้เรานะ แค่นี้จริงๆว่าแหละกะเพราที่เนี่ยมันเป็นของหายากอ่ะอย่าคิดว่าเราจะหาใบกะเพรามาผัดตอนอยู่เมืองนอกนะจะเอามาผัดแบบง่ายๆในครัวไม่ได้นะในซูเปอร์มาร์เก็ตไม่มีนะครับ Sainsbury's ไม่มี Marks Spencer Waitrose ไม่มีเลยไม่มีที่ไหนขายใบกะเพรานะหาได้ใกล้เคียงอย่างมากก็คือใบโหระพาแต่รสชาติโหระพามันไม่เหมือนใบกะเพราอ่ะ
ถ้าอยากกินใช่ไหมมันก็แก้อยากได้
หมายถึงถ้าเกิดว่ามาอยู่เมืองนอกนานๆนะแล้วหิวอาหารไทยอ่ะแกอยากได้ประมาณนึง
อยากคาดหวังความเหมือน
ไม่เหมือนเลย ดูสีหน้าสีตาแล้วแบบสังเกตนะอาหารไทยที่เมืองนอกทุกๆเมนูมันจะชอบผัดชุ่มๆทุกเมนูเลยไม่ว่าคุณจะสั่งผัดกะเพราไก่กระเทียมกุ้งกระเทียมอะไรเงี้ยน้ำเขาจะชุ่มมันไม่เหมือนบ้านเราที่แบบน้ำมันจะมีความคลุกคลิกหน่อยๆอะไรเงี้ยดูความชุ่มและความท่วมดูดิ อิ่มแล้วครับอิ่มแบบไม่อิ่มอ่ะไม่ได้หายอยากอาหารไทยขนาดนั้นกินแล้วก็ รู้ตัวอีกทีนึงน่าจะเสียเงินหลายพันกินแค่3จานแล้วก็มี appetizer ก็คือไก่สเต๊กแค่หนึ่งเสียเงินน่าจะ 2,000 กว่าบาทไปกินที่กรุงเทพนี่1,000นี่เอาเรื่องอยู่ได้นะ โอ้ย รสชาติมันเลี่ยนเหมือนกันนะกินนานๆเนี่ยแกงเขียวหวานบ้านเรากินเยอะๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเลี่ยนขนาดนี้นะแต่ว่าอันนี้มันเลี่ยนเร็วกว่าปกติของบ้านเรานะมันกินแล้วแบบแบบไม่กี่ช้อนมันรู้สึกเลี่ยนๆแล้วอะแต่ถ้าจะชอบมากสุดผมว่าชอบแกงเขียวหวานนะมันดูแบบใกล้เคียงอะถ้าดีผมว่าไก่สเต๊ะเหมือนเนื้อเยอะอร่อยแต่ถ้าแบบเป็นจานเป็นข้าวอย่างเงี้ยผมว่าแกงเขียวหวานไม่แย่นะผมให้ 7.5 แล้วกันนะใจดีแล้วนะอันเนี้ยถ้าเป็นคนไทยที่แบบชอบแกงเขียวหวานมากๆผมว่าไม่ถึง7อะแต่ถ้ามาดูตรงนี้นะนี่ไก่กระเทียมกับผัดกะเพรานะ ไม่ได้หมดกินเก่งนะ เสียดายเงินอยู่ที่นี่แม่งเนี่ย3จานเนี่ยบวกไก่สเต๊กแค่จานหนึ่งอ่ะเดี๋ยวดูนะว่าราคาเท่าไหร่ 2,000 บวกแน่นอน น้ำตาจะไหลแม่งกินมื้อนึง 2,000 บวกในอังกฤษก็ไม่ไหวกินน้ำดีกว่า กินอาหารไทยที่นี่เยอะแล้วมันเลี่ยนนะ กินเบียร์ดีกว่า เบียร์ที่นี่แม่งถูกกว่ากาแฟ2ปอนด์3ปอนด์ใช่ไหมได้แล้วไวน์ขวด200-300ไวน์ที่กรุงเทพขวดละพัน 2,000โอ้มานี่ต้องกินนะครับทุกคนไวน์เบียร์เนี่ยไม่ได้แนะนำนะ แต่ว่าก็ลองดูเตรียมคิดตังค์แล้วนะ รู้สึกเสียดาย เพราะว่ามีคนก็เยอะอยู่นะเขาจะเห็นคนเข้ามานั่งกินมัสมั่นกะเพราผัดซีอิ๊วบิลมาส่งแล้วนะครับ ที่นี่เขาใช้บิลนะ ที่ US เขาใช้เช็คใช่ไหมถ้าบ้านเราเช็คบิลถูกไหม 52.14 ปอนด์เดี๋ยวคูณให้ทุกคนดูเลยนะ 52.14 ปอนด์คูณ 44 โดยประมาณเงินปอนด์นะ 2,294 บาท แม่เจ้า 2,300 บาท หน้ามืดเลย มื้อนี้ 2,300 บาทนะ ให้ทุกคนดู พูดถึงเรื่องการจ่ายเงินเนี่ย ที่นี่เขาไม่ค่อยใช้จ่ายเงินสดนะ เขาจ่ายแบบบัตรเครดิต ที่นี่เป็น cashless society เหมือนกัน บ้านเราเน้น QR code ใช่ไหม ใช้มือถือสแกน QR code โอนธนาคาร บ้านเขาจะเป็นบัตรเครดิตเป็นหลัก ทั้งแตะทั้งสอดทั้งส่งให้อะไรเงี้ยรู้ไหมว่าเมนูไหนแพงสุด ผัดกระเทียมพริกไทยกุ้ง 13.15 600 บาท ผัดกะเพราไก่ 12.15 569 บาท ไก่สะเต๊ะ 6.95 300 กว่าบาท จ่ายเงินเรียบร้อยละ 2,000 กว่าบาท 50 ปอนด์ ข้าวไทยในลอนดอนราคาไม่น่ารักเลยนะครับ มีใครรู้ไหมว่าราคาอาหารไทยในลอนดอนร้านไหนที่ราคาถูกย่อมเยาบ้าง ส่งมาให้หน่อยนะครับ หน้ามืด บทเรียนเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าใครจะมาเมืองนอกนานๆ กินอาหารไทย กินให้พอ กินให้อิ่ม กินให้หายอยาก แล้วก็มาแล้วมึงไม่ต้องกินล้อเล่นล้อเล่นกินได้ กินให้หายอยากได้ แต่กินให้น้อยอย่ากินให้บ่อย เพราะว่ามันมีราคามันแพงนะครับ กินจบแล้วนะครับ อาหารไทยในลอนดอน บอกตามตรงว่าให้แค่ 6.5 เต็ม 10 ถ้าเกิดว่าใครมีฝีมือในการทำอาหารผมแนะนำว่าทำอาหารกินเองในครัวที่ต่างประเทศดีกว่า สรุปแล้วนะ <laughs> ไม่อร่อย กลับไปกินบ้านเราดีกว่า แล้วถ้าเกิดใครจะมาเมืองนอกนานๆนะ แนะนำกินอาหารไทยที่ประเทศไทยให้อิ่มหนำให้อิ่มอกอิ่มใจ แล้วจงมาต่างประเทศอย่างสบายใจ จะได้ไม่อยากอาหารไทย ซึ่งเพราะว่าอาหารไทยที่นี่มันไม่อร่อยไงแต่ถ้าเกิดต้องกินจริงๆก็นานๆทีก็กินได้นะ แต่ไม่แนะนำเท่าไหร่ครับ bye bye ครับทุกคนสวัสดีครับ หมดไป 2,000 กูปวดหัว 2,300 บาท ข้าว 3 จาน starter 1 อัน bye.